สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ คลิปนี้นะคะครูทิมจะพาเพื่อนๆมาดูมาเปรียบเทียบนะคะว่า ข้าวเหนียวสีลาภรณ์นะคะที่ยังไม่สุก นะคะที่ยังไม่สุกที่ยังไม่พร้อมที่จะเก็บเกี่ยวเนี่ยสีเขาก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ นี่นะคะแต่นะคะแต่ <coughs> ถ้าเขากำลังจะเริ่มสุกหรือพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวนะคะเขาก็จะเปลี่ยนสีนะคะออกมาเป็นสีแบบนี้นะคะเพื่อนออกดำๆแต่ไม่ดำมากนะคะไม่ดำมาก นะบางคนถ้าไม่สังเกตจะคิดว่ามันเป็นข้าวที่มาปนกันหรือเปล่านะคะแต่ว่าไม่ใช่นะคะทำไมกลุ่มนี้ถึงพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวก่อนอาจจะนิดเดียวนะคะเพราะว่าเป็นกลุ่มที่นะคะเรา หว่าน เป็นต้นกล้าหรือตกกล้านะคะแล้วก็ไม่ได้ถูกถอนไปปักดำนะคะเขาก็เลย เติบโตเจริญเติบโตต่อเนื่องนะแต่ถ้าเป็นพวกนี้นะคะกลุ่มนี้ก็คือเราถอนไปปักดำเนาะเพื่อนกว่าเขาจะตั้งตัวได้ก็เป็นเดือนเนาะนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยจะยังสีเขียวอยู่นะแต่ว่าคลิปนี้พาเพื่อนมาดูชัดเจนเลยนะคะในแปลงเดียวกันนะคะว่า ข้าวเหนียวสีลาภรณ์นะคะ เวลาเป็นเม็ดข้าวทำไมดำแบบดำสนิทเหมือนข้าวก่ำสมัยแต่เดิมเนาะแต่เดิมเราอาจจะคุ้นชินว่าเป็นข้าวก่ำเนาะนะคะแต่ว่าอันนี้คือเป็นข้าวสายพันธุ์ใหม่นะคะเพื่อนเป็นข้าวสายพันธุ์ใหม่นะคะที่ครูทิมได้มา ลองปักดำดูนะคะเป็นข้าวที่ การเจริญเติบโตใกล้เคียงกับข้าวกลางหรือข้าวทั่วๆไปนะคะอันนี้มาเปรียบเทียบแปลงใกล้ๆนะคะก็คือเป็นกข15ก็ใกล้จะเก็บเกี่ยวแล้วนะคะ สังเกตว่ามันจะใกล้เคียงกันนะคะประมาณว่าจะเป็นข้าวกลางหรือข้าวเหนียวทั่วๆไปกขเราทั่วๆไปนะคะเพื่อนนะแต่ว่าคลิปนี้นะคะเพื่อนๆมาเปรียบเทียบว่า ข้าวที่พอเขาพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวเนี่ยเพื่อนเขาจะเปลี่ยนสีนะคะจะเปลี่ยนสีจะเริ่มเปลี่ยนสีนะคะใบก็เหมือนกันนะคะ ตัวเม็ดข้าวก็เหมือนกันนะคะจะเปลี่ยนสีจาก ที่จะเป็นสีเขียวๆนะเพื่อนๆนี่นะคะ เป็นสีเขียวๆนี่นะคะนี่นะคะพอใกล้จะเก็บเกี่ยวจะเป็นสีนี้และยิ่งนะคะยิ่งใกล้จะเก็บเกี่ยวอีกก็จะสีก็จะออกหม่นๆนะคะหม่นๆไม่ถึงกับดำนะคะเพื่อนไม่ถึงกับดำแต่เวลานะคะ แต่เวลาเราเอามาสีนะคะหรือนึ่งนะคะ จะเป็นสีดำนะเดี๋ยวครูทิมขึ้นรูปให้ดูนะคะปิ้ง เห็นไหมคะ ดำไหมคะอันนี้คือครูทิมเอาไปนึ่งนะคะไปสีแล้วนึ่งนะคะ แต่ว่าในช่วงที่ ยัง เตรียมความพร้อมในการเก็บเกี่ยวนี่จะเขียวนะ ตอนนี้เริ่มดำเดี๋ยวจะพามาดูแปลงที่เป็นแปลงปักดำนะคะ อีกแปลงหนึ่งนะคะ ก็ลำต้นอะไรสีเขียวนะคะเพื่อน <laughs> มหัศจรรย์มากเลย เพราะฉะนั้นบางคนนะคะ บางคน หรือเจ้าของต้นตลับบอกว่า <coughs> เขา ถ้า แถวบ้านครูเทียมเนี่ยจะบอกว่าถ้าเป็นคนที่คลอดลูกใหม่ๆ หรือว่าแม่ลูกอ่อนเนี่ยค่ะ ถ้ากินข้าวก่ำข้าวอะไรเขาว่ามัน จะผิดกระบูนเนาะนะ แต่ว่าถ้ามากินข้าวพวกนี้ไม่เป็นไร เพราะว่าลำต้นเขาไม่ดำนะคะ แต่เราก็เนาะ อันนี้ก็คือเป็นกุศโลบายหรือเปล่านะคะ นะคะเพื่อน แปลงปกตินะคะนี่ แปลงนาปกติที่ยังไม่พร้อมที่จะเก็บเกี่ยวนี่เขาจะเป็นสีนี้นะ แต่ถ้าอันนี้ก็คืออย่างที่บอกไปก่อนหน้าเนาะว่าเราหว่าน พอหว่านเขาก็พร้อมที่จะ คืออายุเขาเนาะมันได้กว่าเนาะ แต่เป็นข้าวประเภทเดียวกันนะคะเพื่อน ไม่ใช่ข้าวผสมหรือข้าวปน ข้างในเนี่ยเป็นตัวที่เราถอนไปปักดำแล้วเราก็ มาดำแทนเนาะ มาปักดำแทนเขาก็ อายุเขาก็ยังไม่ได้ แต่อันนี้คืออายุเขาได้แล้วเพื่อน เนาะ นะคะ ก็มาแนะนำเนาะ มาพาเพื่อนๆมาดูความแตกต่าง นะคะ ว่าก่อน นะคะ ก่อนที่จะเก็บเกี่ยวกับ ในระหว่างที่รอเก็บเกี่ยวนะคะ สีข้าวนี่แตกต่างกันมากนะคะ แต่ว่า มันจะถูกเรียกว่าข้าวเหนียวดำอาสิตะ นะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็เข้าไปดูคลิปต่างๆนะคะ ครูทิมจะทำอธิบายไว้อยู่นะคะ เพราะว่า ปีนี้เป็นปีแรกที่เรา มาทำนะคะ มาทำ นะคะ เพื่อทดลองดูนะคะเพื่อน ก็เป็นคลิปที่พาเพื่อนๆมาดู อาจจะเป็นชื่อหรือพันธุ์ข้าวชนิดใหม่ที่เพื่อนๆจะยังไม่เจอก็ได้นะคะ แต่ว่าครูทิมก็ได้มาลองปักดำดูนะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้าชมคลิปนี้จนจบนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กำลังใจนะคะ เข้ามาชมคลิปนะคะ ในการทำเกษตรสไตล์คนทำงานนะคะ แล้วก็เป็นการบอกเล่าประสบการณ์ตรงของตัวเองนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ